ค่ะทุกคนน้องนายก็มาแจกเกมน่ารักนะคะ เล่นสนุกสนุกนะ อ๋อโอเคมันเป็นเกมนาคน้อยนะคะ มาอีกตัวแล้วเหรอโอ้ยน้องเล่นอะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ย หาอะไรให้น้องกินก่อนนะคะ เอาแพนเค้ก yes น้องไม่กินเหรอ เอาปลาไหม หอยเชลล์ yes ซื้ออะไรให้น้องดี มันมีเยอะมากๆเลยค่ะ อ๋อเป็นหมู มันมีสองอันนะ อ๋อเอาเป็นอันนี้กัน ให้น้องกินอิ่มๆไปนะ อยากได้อีกตัวมากเลย เรามีกี่ตัวเหรอ จำได้ว่าเรามีสองตัวนะคะ และอีกตัวของเรา อันนี้ซื้อมาให้ ซื้อแล้ว ก็ วางยังไงอะ ในกล่องของเราไม่มีอะไร ถ่ายรูป แป๊บนึงนะคะ
ถ้าคุณชอบเล่นเกมแต่งตัวอยู่แล้ว ถ้าอย่าง